สมัยตอนสร้างวัดใหม่ๆเนี่ย โอ้ย เราจัด เวียนปะทักษิณ นะจ๊ะ รอบ ศาลาจาตุมหาราชิกา นี่ต้องอ่านช้าๆจะได้จำแม่น จะได้จำแม่นอ่าฟัง ว่าอยู่รอบศาลามหา ศาลาจตุมหาราชิกา อาคารแต่ละหลังตั้งชื่อตามสวรรค์ทั้งสิ้น ประดุจสวรรค์บนดินอย่างนั้น ทุกคนที่มาเดินดูอะไรต่างๆก็เหมือนเทพบุตรเทพธิดา ที่พอเวียนไปแล้วก็ เวียนไปก็ชำเลืองไปดูเรื่อยๆโอ้สารพัดเลย ฟ้าแลบแป๊บๆมารอบทิศเลย เสียงดนตรีสวรรค์กระหึ่มมาเลย แล้วมันก็มาเลย เพราะว่า วันวิสาขบูชานั้น กลางเดือนหก พอปกติพอถึงเดือนหกพอย่างเข้าเดือนหกปั๊บ อืม
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไร
อืม อากบมันก็ร้องได้แค่นี้ ทั้งปีทั้งชาติมันก็ร้องงึมงำเงี้ย <laughs> ตลอดชาติเลย เอ้า <laughs> ฝนตกเราก็เลยหยุด ไม่จัดวิสาขบูชาแต่มาจัดมาฆบูชาแทน เพราะนั้นเราจะไม่ค่อยได้ยินการ จุดวิสาขประทีป เวียนปะทักษิณ รอบพระอุโบสถ ตอนนั้นยังไม่มีพระอุโบสถมีศาลาจตุมหาราชิกา แต่คราวนี้ เรามีมหารัตนวิหารคดแล้ว เราไม่โหสาแล้ว ไม่กลัวแล้ว ฝนฟ้าจะมาไงอย่าว่าแต่กบร้องงึมงำเลยให้ร้องดังๆเลยเออ เราไม่กลัวเห็นไหมจ๊ะ เนี่ยทำไมต้องสร้างใหญ่นี่ไง อืม เราไปดูทั่วๆไปสิ เนี่ยพอจะเวียนปะทักษิณวันวิสาขบูชา เราพระอุโบสถเนี่ย อืมกลางแจ้งเป็นไงแล้วเป็นไงเป็นไงเออ อาเปียกหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมถึงต้องสร้างใหญ่นี่แล้วทำไมต้องรีบช่วยกันสร้างเพราะต้อง รีบสร้างบารมีเนื่องจากเรามีเวลาในโลกนี้จำกัด